แล้วก็เช็คอินแล้วเราอยู่ดุสิตดีทู ที่นี่อะค่ะบอกว่าซื้อ voucher มาราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะเป็นห้อง deluxe รวมอาหารเช้า เดี๋ยวจะพาดูห้องก่อนไป room tour กันนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายเป็นตู้เสื้อผ้า ความยิ่งใหญ่โดยปกติ ก็ <laughs> จะมีชุดคลุมมีไซส์ใหญ่นะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แล้วก็ slipper นะคะ ตู้เซฟไดร์เป่าผม อืมถนัดหรือเนี่ยเขาจะต้องมีถุงซักผ้าให้ ชอบชอบเอาไว้ใส่เสื้อผ้าเปียก โอเค ข้างนี้ก็จะเป็นในส่วนของมินิบาร์ มีกาแฟ อึ๊บ ครบเซตแล้วก็มีแก้วน้ำ แล้วก็ตู้เย็นในนี้น้องบอกว่ามินิบาร์คือทานได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะ มีโซดาด้วยเหรอ ใส่อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหามาใส่ก่อนนะคะ แล้วก็มันก็จะต่อมาด้วยที่วางของประมาณนี้เลยยิ่งใหญ่มากนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะพามาดูห้องน้ำ มันมีความโล่งในการดีไซน์เกิดขึ้น โอเค พอเดินเข้ามาใช่ไหมโอเค อันนี้จะเป็นส่วน shower อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะมีของใช้ให้เป็นขวดๆนะคะ อยู่ด้านใน แล้วก็ข้างนี้ก็จะมี อ่างล้าง อ่างล้างมือ มีขวดน้ำให้ด้วยนะ อีกสอง เมื่อกี้นับได้รวมทั้งหมดแล้วคือห้าขวด ชอบตรงนี้ มันทำให้ดูดูโล่งโปร่งด้วยว่าเขากั้นเป็นห้องแบบเป็นกระจกใช่ป่ะคะ เห็นห้องนอนเวลาถ้าเราจะทำธุระส่วนตัวเนาะ เราก็รูดม่าน ปึ้ง โอเคนะดูดิแต่ถ้าใครอยากโชว์ก็เต็มที่ ไม่ได้มีปัญหา ไปค่ะ พาไปดูห้องนอนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนห้องนอนและชอบอีกแล้วค่ะ ก็คือเขาจะมีโต๊ะหัวเตียงที่เราไม่ต้องตีกัน แล้วก็จะไว้วางของส่วนตัวเฮียก็จะมีที่วางเครื่องสี่แพ็ค อันนี้น่าจะเป็นไซส์เตียง king size ที่ request มานะคะ เนี่ยเห็นปะ ความอย่างเงี้ยคือมันแบบแน่นนุ่มเด้ง <laughs> ชอบ มันนอนแล้วมันโอเคอ่ะ มันไม่ไม่ไม่แบบไม่กระด้างหลังอ่ะ มันไม่แข็งอ่ะ ชอบชอบตรงนี้ แล้วก็นี่เลย อันนี้จะเป็นวิวห้องเราจ้า วิวตึกแล้ววิว
เมือง ผสมสวน
ป่าป่านิดหน่อย ประมาณนี้
อืมเป็นป่า
มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ แล้วก็มีบาร์ เดี๋ยวจะพาเดินไปนะ ชั้นล่างที่เห็นเก้าอี้เยอะๆ คือห้องอาหาร พรุ่งนี้เช้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดม่าน เปิดม่าน เอ เป็นชุดรับแขกหนึ่งโต๊ะเก๋ๆ ไว้นั่งชิวๆได้นะคะ นั่งทำงานอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็นี่ค่ะ แมสและผ้าเปียกแอลกอฮอล์ ความ ความดุสิตอ่ะ เขาก็จะใส่ใจเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ชอบชอบเราชอบนอนดุสิตเพราะว่าอาหารเช้าอร่อย
ถูกต้องครับ อันนี้พูดเสียงดังเลยชอบชอบจริง
<laughs> ใช่
ติดใจตั้งแต่ตอนไป
เราว่าแบบ
ตั้งแต่ไปกระบี่แล้วเออครั้งแรกที่ไปก็แบบโอ้ dusitD2
กระบี่ ใช่เราก็เลยแบบ ใช่
อาหารเช้าเด็ดขนาดนี้เลยเหรอขนาดตอนนั้น่คือโควิดแล้วนะ
ใช ใช่
แล้วแบบทั้งทั้งโรงแรมก็แบบเออก็แบบจัดมาจัดเต็มมากทั้งทั้งที่แบบว่ารอบๆโรงแรมคือไม่มีคนเลยเออแต่แบบโหอาหารอร่อย
เยอะอะอร่อยทุกอย่าง ใช่ เอออร่อยมาก แล้วรอบที่แล้วที่เราไปดูสิเชียงใหม่ถึงคนจะน้อยก็ยังเป็นมินิบุฟเฟ่ที่ยังโอเคและอร่อยอยู่
สุดๆเออเดี๋ยวเลย
เนี่ย ตัวใหญ่อยู่นะเออ
เออน่าจะสี่สิบห้านิ้วสี่สิบห้าสิบนิ้วนี่
ไหมได้อยู่ได้อยู่ใช่เมื่อกี้ลืมอวดอันนี้ชอบมากมานี่มานี่ เดินเลย มีความชอบโรงแรมที่มีกระจกเต็มตัวแบบนี้ เนี่ย <laughs> ชอบที่แบบไปโรงแรมไหนแล้วมันมีกระจกเต็มตัวอย่างเงี้ยมันแบบ มันโอเคอ่ะชอบชอบชอบเหมือนเราไม่ต้องพกกระจกนกหงส์หยกอ่ะติดกระจก <laughs> โอเคค่ะ อันนี้อันนี้ <laughs> ลืมบอก ห้องที่เราพักมี welcome drink ด้วยนะคะไม่รู้นะว่ามีทุกห้องหรือเปล่าไม่ได้ถามไทยเราเป็น deluxe นะคะมี welcome drink รับได้ก็คือบ่ายสองโมงถึงสามทุ่มครึ่งที่ชั้นสี่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปทัวร์โรงแรมแล้วกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะ โอเคค่ะแล้วอันนี้คือเราออกมาตรงสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำก็จะอยู่ชั้นนี้เลยแล้วก็เนี่ยเห็นทะเลป่ะ เห็นทะเลป่ะ
อืม
เห็นทะเล นี่แล้วก็ฝั่งนู้นข้างในนู้นจะเป็นซัมบา
อืม
เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูว่า มีอะไรบ้าง นี่ค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นซัมบาถ้าไม่อ่านไม่ผิดนะก็จะมีที่นั่งนี่ ยังไปได้อะไรมายัง <laughs> ไปได้อะไรมา
ยังยัง
นี่นี่ก็จะมีอันนี้ก็จะมีเห็นเมื่อกี้ก็คือมีอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่ม เป็นฟิตเนสนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำยาวๆไปเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่แล้วจ้า เราจะลงมารับ welcome drink welcome drink มาแล้วนะคะ น้ำสับปะรดผสมขิงและผลไม้เสียบไม้
ครับ
<laughs> เป็นคำคำ ประมาณนี้ค่ะ วิวดีนะ ดูบรรยากาศ ดีเนาะดู
ดีมาก
soft ๆดีอบอุ่นอบอุ่นอืมสวยสวย
สวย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  สวย
แต่งไฟแล้วก็แบบ lighting ดูแบบสวยเลย ห้องอาหาร
เรตติ้งดีมาก
อืม lighting สวย เราอยู่ไลน์อาหารเช้าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้กินค่ะ สารพัดคอนเฟกเลยค่ะ เยอะมาก แล้วก็สารพัดนมเช่นกันค่ะ นะคะเราเริ่มจากเคาน์เตอร์ขนมปัง มาเลยค่ะ ก็จะมีครัวซองจ้า มี Danish นะคะ แพนเค้กค่ะ วอฟเฟิลค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ สลัดนะคะ ผลไม้ค่ะไอ้และนี่คือเคาน์เตอร์ของผลทวีนะคะ เคาน์เตอร์ไข่ค่ะ นี่จ้าสารพัดไข่ออมเล็ตไข่ดาวน้ำไข่ต้มไข่ข้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินมาสั่ง อันนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์สารพัดชีสและสารพัด ชีสชีสชีสเยสชีส อ่ามีโยเกิร์ตด้วยค่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเราไม่ต้องเปิดเลยข้าวสวย แกงกะหรี่ไก่ มีแกงกะหรี่ไก่ด้วยเนาะ อ๋อ สีดูดีนะ
ใช่
เราก็เชื่อมั่นว่าที่นี่ยังคงอร่อยเหมือนเดิม อันนี้คือ เหมือนผัดขี้เมาอะค่ะอ่านี่ค่ะของโปรนาทวีกินทุกที่ที่มีนะคะข้าวต้ม หมู อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ เอ บี เอฟ หรือเปล่า อ๋อ นี่เป็นมะเขือเทศย่าง ผัดไก่อะไรสักอย่าง ถั่วอบในซอสมะเขือเทศ แล้วก็แฮม and อุ๊บอ๋อไส้กรอก มีกรอกหมูก็กรอกไก่ แล้วก็ อ่า และก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리 일 것 같아. 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 않아. 빨리 사그러들까 봐.
เวฟลงมาถ่ายรูปส่วนล็อบบี้ชั้นล่างนะคะ สวยเชียว
가까이 다가와 좋아한다고 말해. 꽃 내 맘에 피어가네. Oh blossom in my heart. 나 이 마음 멈추려고 안 할래. 그럴
สวนสวยมาก แสงสวยด้วย ถ่ายรูปสวยมากค่ะ เขาจะมีซุ้มๆให้นางถ่ายรูปด้วยนะคะ เดินเข้ามาได้นะ ร่มรื่นและเงียบมาก สีเขียว ด้านด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องพักนะคะ
Roses 피어가 yeah. 한 걸음씩 가까이만 다 눈빛을 마주보고서 들키고 싶지 않아. 어떡해 지금 이 순간이 멈춰 가까이 다가와서 아름답게 서서.
อาบน้ำเสร็จแล้ว อันนี้คือผิวจริงๆเลยนะคะ หลังอาบน้ำก็คือทาครีม ทำมอยเจอร์ แล้วก็ทากันแดด หน้าอย่างนี้เนาะ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยมาก ใช้ตลอด ใช้ประจำ ก็คือ Aura White Body Serum ดูดิ ใช้จนหมดไปแล้วเนี่ย คือไปไหนก็พกไปด้วยตลอดอะค่ะ เนี่ย เขาจะเป็น อืม เอาง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนโดสบูสต์ผิวอะค่ะ ช่วยให้ผิวใสกระจ่างเร็วขึ้น ใช่ มัน มันช่วยบำรุงผิวให้ผิวเราสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นเร็วๆอะ <laughs> เออ แบบรีบอะ <laughs> ประมาณนี้นะ นี่ใช้ ไม่ได้นับ น่าจะ สามสี่ ขวดแล้วอะ เนี่ย เนี่ย หมดละ แต่ว่าหมอว่าจะใช้วิธีโดยการที่ว่าเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะคะ เป็นหลอดจุบๆอะ แล้วก็จะใช้แบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เขาจะเป็นเนื้อสีเหลืองๆใสๆ อันนี้มันจะหมดแล้วมันเลยไม่ขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้ เนื้อเหลืองๆใสๆ ใช่ แต่ว่าหมอจะใช้ผสมกับครีมกันแดด ทาตัว <laughs> จะหมดทุกอย่าง <laughs> เนี่ยค่ะ ก็คือจะใช้ผสมกันกับครีมกันแดดเพื่อทาตัว แล้วถ้าสมมติถ้าทาก่อนนอนใช่ป่ะคะ ก็คือทาแบบใครใช้โลชั่นที่ทาก่อนนอนอันไหนอ่ะ ก็คือผสมกับโลชั่นอันนั้นได้เลย ใช่ ผสมกันไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จะใช้แบบนี้เลย โมันก็จะช่วยบำรุงผิวไปด้วย แล้วก็ช่วยทำให้เรากระจ่างใสไปด้วยนะคะ อันนี้คือใช้เองอยู่แล้วนะ ที่หลายคนถาม โหยเจ๊ <laughs> เจ๊ตลอดตลอดเลยนะคะ ทำไมเจ๊ยังขาวอวบอยู่เลยนะคะ <laughs> ก็จะฟิลก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็มาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ว่าใช้อะไรบ้าง จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะ มีสีเหลือง สีม่วง สีแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ทดลองมาแล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เห็นผล เห็นผลจริง แล้วเราก็แบบใช้ ใช้มาหลายขวดมาก ใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ แต่บาง อ้อมเห็นที่เขาบอกว่าสามารถใช้แบบใช้แบบเพียวๆก็ได้ อ่า ก็ ก็ได้อยู่ แต่อันนี้ถนัดใช้กับโลชั่นผสมก่อนนอนก็ใช้อะ ผสมกับโลชั่น อันนี้นะคะ
จากลิฟต์มานะครับ ก็มาที่ชั้นใต้ดินเป็นที่จอดรถ มีที่จอดรถเป็นแบบ มีลิฟต์ยกแหละ เพราะนั้นก็จอดได้เยอะนะครับ รถเล็กๆ คันที่ไม่สูงมากก็จอดที่ลิฟต์ มีที่จอดรถเยอะเลย สะดวกครับที่นี่ โอเค งั้นเช็คเอาท์แล้วจ้า